ค่ะ สวัสดีค่ะ จากร้าน SaveCoinThai.com นะคะ ID Line ของร้านนะคะ @savecoin นะคะวันนี้เราจะมาแพ็คของกันในช่วงบ่ายนะคะ รายการสินค้าวันนี้นะคะจาก Lazada นะคะ เป็นขอขอบคุณคุณพงษ์นะคะ เป็นกรอบแท้รุ่นใหม่รุ่นใหญ่เนื้อดีนะคะจำนวน1ชิ้นนะคะนี่นะคะ ค่ะแพ็คของกันเลยค่ะ นี่นะคะสินค้าครบถ้วนนะคะ กรอบนะคะ แล้วก็ปิดฝาได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยครบถ้วนนะคะ ขอบคุณค่ะ